เซิร์ฟนี้นะครับเป็นเซิร์ฟ ที โอ นะเป็นคูณสองเพิ่งวิประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงที่แล้วผมรีบเข้ามาก่อนเพราะว่าถ้ารอนานกว่านี้มันจะติดคิวนะครับ เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบ kit ระบบ trade ระบบ clan และระบบ shop นะครับระบบ shop คือถ้าเรา on อยู่ในเซิร์ฟนานแค่ไหนเราจะได้แต้มเพื่อเอาไปซื้อของตามที่เขากำหนดไว้ให้นะครับผม ระบบ kit คือจะมีแค่อาหารกับธนูนะครับสิบห้านาทีสามารถกดได้หนึ่งครั้งนะ อาหารก็จะมีฟักทอง กับอาหารกระป๋องโง่ๆ เอาชีวิตรอดจากพวก stream snipe โห ระหว่างขุดหินอยู่ผมแม่งก็คิดในใจว่า ไอ้เหี้ยมึงดูบ้านกูดิ กูควรหาที่ทำใหม่ดีกว่าไหมดูหน้ากูด้วยที่มองบ้านตัวเองเนี่ย โหหินเยอะมากเลยว่ะ มาสร้างบ้านอีกหลังตรงนี้ดีกว่าไหมเนี่ย ผมแม่งนั่งคิดกับไอการที่แม่งแบบเราจะซ่อนของไว้ใต้ดินน่ะ แล้วเราก็จะปิดกำแพงข้างบนแล้วจะวางเตียงไว้ข้างล่างเตียงหนึ่งแล้ววางกล่องของและเกิดมาตรงนั้นเพื่อทำลายชั้นหนึ่งทิ้งแล้วข้างบนแม่งเปิดออก ผมแม่งนั่งคิดแล้วคิดอีกคิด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 จนปวดหัวแม่งมีเด็กมาป่วนแถวบ้านมีอะไรนะก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย วุ่นวายชิบหายเลยอะ แต่กว่าจะทำได้ก็โหเกือบครึ่งชั่วโมงนะเพราะยังไงแม่งก็โดนออฟไลน์อยู่ดีไงผมก็เลยพยายามหาวิธีแบบนี้ทำอยู่ เอ้าไอ้เหี้ยบิวโอ้โห ไอ้สัตว์ สุดท้ายก็ทำได้นะ แต่ดูสภาพบิวผมดิแม่งต้องอยู่ชั้นสอง โอ้โห เซ็งผมเซ็งสุดๆ ก็น่าสงสารนะ แต่คือผมก็ไม่อยากให้ใครมาอยู่แถวนี้ว่ะ แต่ก็ต้องเข้าใจกูด้วยอะว่ากูไม่อยากให้คนมาอยู่แถวนี้อะมัน มันไม่ เดี๋ยวมันไม่สะดวกอะ ขอโทษแล้วกันเพื่อน สร้างบ้านใหม่นะ
Guys, come on. I just spawned in.
อุ้ยเฮีย โอ้โห ไอสัตว์เอ้ย ไม่ตายได้ไงวะ ไม่ตายสักคนเลยเหรอ ไม่เป็นไร ไอ้เหี้ย อย่างเยอะเลยสัตว์ ลูกนี้ถอยมาหน่อยดีกว่า นึกว่ามีคนสองคน โอ้ย กูอุตส่าห์ไม่ยิง มึงก็ยิงกูอีก ไอ้เหี้ย โอ้โห หัวผมร้อนจัดอะร้อนแบบร้อนจัดจัดอะผมเลยไปเรียกน้องมาอีกคนนึง
สองร้อยคนคนไปอยู่ไหนหมดวะพี่
อยู่ตรงกลางแมปไง
อยู่เมืองใหญ่อะ
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงมีคนเดิน เฮียทอมสันไอสัตว์
ตายปะพี่
แป๊บนึงมันยังอยู่ ตายตายตายทอมสันตาย โอ้โหยัดแม่ชุดเต็มอีกคนไอสัตว์ โอ้โหแม่งมีชุดเต็มอีกคนถ้าผมหยิบปืนแม่งทันนะ แล้วแบบกระสุนมันมากกว่านั้นนิดนึงอ่ะโอ้โห โลกว่ะ ชุดหัวไอเนี่ยหัวหัวเหล็กอ่ะไม่ใช่หัวเหล็กดิหัวถังอ่ะชุดชุดเอ่อชุดรองเต็มอ่ะ เชี่ยที่กูเก็บทอมสันกูควักไม่ทันนะเฮียเอ้ย เก็บมาแล้วแม่งมีอยู่เก้านัด ทอมสันมายืนตรงนี้ได้มามันมันมันเอาทอมสันมาจากไหนวะ น่าจะ market มั้งมาเดินฟาร์มตรงนี้เหรอวะ เดินไกลหน่อยเหี้ย
ผมได้หน้าต่างอ่ะเอาปะ
ได้แล้ว เชี่ยปวดฉี่อีกแล้วกูปวดฉี่โอ้ย กูฉี่แป๊บ
เอ้ยพี่
ดูตัวกูด้วยแล้วกัน
ไอ้พี่ เฮียมีคน เฮียพี่เด็กตาย
เอ้า กูตาย
มีคนมีคนมีคนสองคนพี่
ไอ้เหี้ย ผมบอกเลยว่าจังหวะนี้แม่งโคตร timing แม่งโคตรบัดซบอะ โคตรแบบอือหือ หัวผมนี่อุ่นหนักกว่าเดิมอีกไปไม่เป็นไรเอาใหม่ เดินนำไปเลย ตามเสียงปืนเลยอะ โอ้ไปเลยวิ่งเลยวิ่งเลยไกลไกล
เฮ้ยมีใกล้ๆมีใกล้ ขวามือเราเลยพี่
ย่องเลยย่องเลยย่อง บนเขาคนหนึ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้ว ตัวเปล่าปะ
เปล่าเปล่ามีปืนรีโวลเวอร์ ข้างล่างข้างล่างเห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ตายพี่ขวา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 หลังเข้าหลังเข้า
เหลืองตายหลังหลังหลังไอ้เหี้ยเฮ้ยหมูหมูหมูไล่มันอยู่ยิงไปหมูไล่มันอยู่ยิงไปยิงไป
ตาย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 
โอเคสวย ดูไว้เดี๋ยวกูกำลังวิ่งไป จังหวะนี้หมูแม่งสุดจัดอะบอกเลยโอ้โหมาถูกจังหวะจริงๆ
ใช่ใช่ใช่
เหี้ยกระสุนมันหมดนี่หว่า ผ่านไปสักพักพวกผมก็คือฟาร์มถังย่อยของเก็บกล่องกันไปเรื่อยๆตามอารมณ์ชิวๆ
เฮ้ย หน้าไม้หน้าไม้
ตาย เฮ้ยมีตัว
อุ้ยเขาหัวผมพี่เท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 ซ้ายขวาเลย
มีอีกตัวตาย
ซ้ายขวาซ้าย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 
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวซ้ายตายแล้วไอ้ขวาตายแล้ว
ตาย
ตายสัตว์เย็ดแม่เอามาให้หมด
มาดิเปรต เดี๋ยวละ
มีกระสุนกี่นัดเนี่ย
เจ็ด
ฮะ
เจ็ด
เจ็ดรวมในแม็กหรือยังอ่ะ
ไม่รวมพี่
โอเคเดี๋ยวกูให้เพิ่ม ลืมคราฟอีกอะ เข้าแล้วปะเข้าอีกฝั่งใช่ปะ
เข้าแล้ว
โอเคกูเข้าอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน
เข้าแล้ว
ตรงกูตรงกู มึงอ้อมหลังมาอ้อมหลังมา
วานหลังขึ้นไปอยู่
อ้อมมาอ้อมมา
ออกมาแล้วมาแล้ว
โดนอีกนัดหนึ่งเยอะเลยอ่ะ สองคนเองเจ็บคนหนึ่งหัวแตกไปคนหนึ่งแต่ยังไม่ตาย
มาหลังขึ้นอยู่
มันจะอ้อมกูใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย หลังจากผมรอน้องอ้อมหลังมันอยู่สักพักหนึ่งสรุป อืม เอ้า
ผมก็ว่าอยู่มันยิงกันข้างในผมได้ยินเสียงมาอยู่
ดันเลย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  ตายหนึ่ง
ตายตายตายลูกซองตาย
อ๋อโอเคไอ้เหี้ย
มันเคาะอยู่พี่ลูกซองอ่ะ
เดี๋ยวนะ ไป ฝั่งไหนดีวะ ฝั่งนี้ดีกว่ามั้ง ไม่ลงไปฟาร์มครับ ไอสัตว์กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
ตายปะ
กระจอกควยตายหมดแล้ว อย่าเพิ่งตกใจนะครับทำไมถึงด่ามันว่ากระจอกใช่ไหมเดี๋ยวรอดูไปสักพักจะรู้เลย ไอ้พวกนี้แหละคือพวกที่มัน stream snipe ผมเว้ย เฮ้ย อ่ะทำไมผมถึงรู้ว่าแม่ง snipe ใช่ปะ คือหนึ่งเลย มันดักหน้าบ้านอย่างเดียวเลยไม่ทำหาเลยนะไม่ฟาร์มเหมือนฟาร์มมาเอาแค่ปืนแล้วแบบกะมายิงอะ แล้วก่อนหน้าเนี้ย คือมันมีกลุ่มคนไทยกลุ่มหนึ่งอะ ที่แม่งเล่นประมาณ สามพัน กว่าชั่วโมงแล้วแม่งมา snipe ผมเว้ยแม่งชื่อ เอ็ม ที ศูนย์ศูนย์เจ็ด สองเซิร์ฟเลยนะเซิร์ฟแรกผมเล่นคูณสอง ผมสร้างบ้านไว้อย่างดีแม่งมา snipe ผมก็เลยไอ้เหี้ยเซ็งว่ะน่ารำคาญไอ้สัตว์ผมก็เลยเลิก ผมมาเล่นคูณสิบ แบบขำๆเออกะไปเดินยิงกับน้องแม่งเสือก snipe อีกผมออกอีก เนี่ยแล้วผมก็มาเล่นเซิร์ฟเนี่ยล่าสุดที่ผมเล่นก็เป็นคูณสอง solo duo trio แม่งก็มา snipe อีก แต่ไม่รู้ว่าแม่งเป็นกลุ่มเดียวกันหรือเปล่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ดูใครอยากรู้รายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งเป็นเอ่อ คลิป stream แล้วกัน ของผม และ ของไอ้นี่นะ เอ่อของเดทน้องผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ข้างล่าง ลองไปนั่งดูช่วงท้ายๆเลยช่วงท้ายๆเลยถ้าของเดทจะเป็นช่วง จะมีคลิปที่เจ็ดชั่วโมงจะเป็นช่วงประมาณ สี่ชั่วโมงกว่าๆส่วนอีกคลิปนึงจะเป็นสี่ชั่วโมงมันจะเป็นแบบสี่ชั่วโมงไปเลยอ่ะสี่ชั่วโมงหนึ่งนาทีกว่าๆ โอ้ อืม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  อืม ได้แค่นี้เหรอ อ้อ ได้แค่นี้หรอสไนได้แค่นี้หรอ เฮ้ย snipe ได้แค่นี้เหรอเฮ้ย เฮ้ยปิด stream แล้วเออเลยเหรอเฮ้ย กูปิด stream แล้วเออเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย หลังจากผมปิด stream ไปนะแม่งฆ่าผมไม่ได้สักรอบเลยอะ มันฆ่าไม่ได้ดักเอ๋อแบบเป็นเอ๋อเลยอะครับทุกคน คือเอาจริงๆนะ sense อะ แค่ sense อะมันก็ดูออกแล้วเว้ยว่าเขา snipe ไม่ snipe เดี๋ยวผมจะแปะเป็นลิงก์ stream ให้เลย ต่อให้แม่งจะเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นชื่อนู้นชื่อนี้ชื่อนั้นยังไงเข้าลิงก์นี้ ก็จะเห็นโปรไฟล์แม่งอยู่ดี สามสี่ ตัวเดี๋ยวผมเอาให้ดูแล้วก็นะไอคนที่แม่ง สามพันเก้าร้อย ชั่วโมงอะแม่งเสือกด่า stream น้องผมกากแบบมึงอารมณ์ประมาณว่ามึง stream ทำเหี้ยอะไร stream ไปก็ไม่มีคนดูไอ้เหี้ยบางทีเขาก็แค่อยาก stream เพื่อให้คนดูที่เขาเล่น จี ที เอ อ่ะมาดูเกม Rust แล้วอาจจะชอบเกม Rust และ ซื้อเกม Rust มาเล่น เพื่อให้คนไทยเล่นเยอะๆแต่มันมีคนอย่างพวกมึงเนี่ยอย่างพวกมึงอ่ะมันจะเจริญไหมล่ะชีวิตอ่ะถ้ามีคนอย่างพวกมึงอ่ะเกิดมาบนโลกนะเว้ยกูว่าแม่งไม่โอเคอ่ะอารมณ์เหมือนพวกกูต้องทำงานที่เป็นสตรีมเมอร์สมมุตินะแล้วพวกกูโดนคนอย่างมึงอ่ะมาโกงสมมุติพ่อแม่มึงทำงานอยู่แล้วพ่อแม่มึงโดนโกงอ่ะมึงคิดว่าเขาชอบปะล่ะหยุดโง่ได้แล้วไอ้เหี้ยมีการมาท้า combat ด้วยมึง สามพันเก้าร้อย ชั่วโมง snipe มายิงกูที่เล่นยังไม่ถึง เท่าไหร่อ่ะเจ็ดร้อยชั่วโมงถึงยังกูยังไม่รู้เลยน้องกูแม่งเพิ่งสองร้อยชั่วโมงกูถามจริง เอ เค กูยังสเปรย์แบบไอ้เหี้ย เล่นแบบ อืมเป็นไง แบบนั้นแหละ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่ดูถึงตอนนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผม